ทริปนี้นะครับผาตัดกับเด็กแก๊งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเจ้า เก้าห้าศูนย์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ นะครับเปลี่ยนยางใหม่มานะครับ เพราะว่าที่เราไป สันดินแดงเราใช้ยางอีกเบอร์หนึ่งนี่มันงานโคลนเราก็เปลี่ยนยางมานะครับ เพื่อให้ให้ให้การ วิ่งในเส้นทางที่เป็นโคลน ไปได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็เออง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเรามีติดไฟบาร์แล้วนะครับ แล้วก็ขาครับ ขาอะไรแล้วก็ออกแบบมาเป็นของเราเองนะครับ อันนี้นะครับพิเศษกว่าที่อื่นนะครับ ก็เป็น อ่า พัดลมนะครับพัดลมหลังคานะครับ ก็ เปิดได้เลยนะครับ ในเวลาอากาศร้อนๆแล้วก็จะมีพัดลมเป่าให้นะครับ มีเครื่องเสียงนะครับตอนนี้ในเรื่องของช่วงล่างก็ยังเป็นชุดยกสองนิ้วเหมือนเดิมนะครับ ติดวิหลังเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็มีขยายฐานล้อเพิ่มอีกสี่นิ้วนะครับจะทำให้การลุยเรา ไปได้ง่ายท้องข้างมะโกนไม่ค่อยสีนะครับ ก็ จบกันที่ทริปผาตัดครับ ก็ไว้เจอกันทริปหน้าครับที่นี้มีต่อครับอีกสองวันมีต่อแล้วครับไปครับ